สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีชุมชนครับวันนี้ผมสราวุธเพ็ญจันทร์ครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับซึ่งประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของปฏิบัติการเชิงรุกครูตำรวจแดครับซึ่งในคราวที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าครูแดทำหน้าที่อะไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งครับที่ครูแดจิตอาสานั้นทำงานทุ่มเททั้งกายและใจนะครับในการปฏิบัติหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดนะครับให้กับลูกศิษย์นะครับไม่ใช่แค่ในห้องเรียนหรือแค่ช่วงเวลาการสอนเท่านั้นนะครับ วันนี้นั้นเราได้รับเกียรตินะครับจากดาบตำรวจหญิงนะครับ จินนิพาสำราญพงศ์ สังกัดกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็คุณครูพจนีบุญชูศรีนะครับโรงเรียนทุ่งศรีเมืองประชาวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
กองกำกับการ
แล้วก็วันนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับซึ่งร่วมโครงการนะครับนั่งกับเรา4ท่านนะฮะวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเอาละครับประเด็นคำถามแรกครับ
ค่ะ
ครูแดนะครับมีวิธีการแล้วก็มีการวางแผนการทำงานยังไงครับ
หลังจากที่ครูตำรวจแดได้รับการฝึกอบรมจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับผม
ก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับการฝึกอบรมมาก็นำเข้าไปปรึกษาท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านพลตำรวจตรีคณิศรน้อยนาถค่ะแล้วก็ได้รวบรวมประเด็นแล้วก็รวบรวมครูแดทั้งหมดในจังหวัดกาฬสินธุ์มีทั้งหมด 18 นายด้วยกันนะคะแล้วก็ได้มาวางแผนที่เรานั้นจะได้ทำการสอนให้กับกลุ่มเยาวชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราค่ะ
ครับผมส่วนเรื่องของหลักเกณฑ์นะครับในการพิจารณาโรงเรียนที่เข้าโครงการนี้พิจารณาอย่างไรครับ
หลักเกณฑ์ในการพิจารณานะคะหลังจากที่เราประชุมกันแล้วกลุ่มเป้าหมายที่เราได้ก็คือสถิติผลการจับกุมของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะว่าเรานั้นมีการจับกุมในกลุ่มเป้าหมายชุมชนนั้นมากน้อยขนาดไหนแล้วเรานำประเด็นตัวนั้นมาวางแผนในการที่จะหาโรงเรียนและก็ชุมชนของกลุ่มนักเรียนเป้าหมายในการสอนค่ะ
ส่วนการเข้าไปทำงานครับในโรงเรียนจะต้องประสานงานจะต้องทำยังไงกันบ้างครับถึงจะ
ในส่วนของการประสานโรงเรียนนะคะบอกไว้เลยว่าในโซนของภาคอีสานเรานะคะครูตำรวจแดนี่คืออะไรในโซนของกาฬสินธุ์หรือว่าภาคอีสานนั้นไม่ทราบเลยนะคะ
เรียบร้อย
ในจุดนี้บอกว่ายากไหมก็ยากพอสมควรค่ะเราต้องใช้สื่อของการประชาสัมพันธ์อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นของสื่อโทรทัศน์วิทยุชุมชนต่างๆนะคะให้เขาทราบว่าแดนั้นคืออะไรตำรวจจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานั้นเข้าไปปฏิบัติการรวมถึงเข้าไปสอนบุตรหลานของเขานั้นคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างและก็รวมถึงการ ประชุมในหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดก็รับทราบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับผมไปที่ฝ่ายโรงเรียนกันบ้างนะครับทางฝ่ายโรงเรียนนั้นรู้สึกอย่างไรครับที่ครูแดนั้นได้ โรงเรียนถูกเลือกจากครูแดให้มาเข้าร่วมโครงการตรงนี้ฮะ
ค่ะทางโรงเรียนก็รู้สึกยินดีมากนะคะ ดีใจมากเลย เพราะว่าโรงเรียนของเรานี่ประสบกับปัญหาหลายด้านในสภาวะการปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งปัญหาเด็กติดเกม ปัญหาเด็กหนีเรียนนะคะ แล้วก็ปัญหายาเสพติด ซึ่งเราได้รับทราบข้อมูลจากทาง เด็กๆของเรานะคะว่าผู้ปกครองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ใกล้ชิดกับตัวของเขาเองนี่นะคะ อยู่ในสภาวะเสี่ยงมากเลยค่ะ โรงเรียนก็เลยคิดว่าน่าจะมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเราบ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางเราไม่สามารถที่จะดูแลลูกๆของเราได้ด้วยตัวเองค่ะ
ครับผมพูดถึงโครงการครับพอจบโครงการหนึ่งอย่างเช่นมีระยะเวลาของมันเนี่ยหลังจากจบ